นี่นะครับชาวอินเดียเอ็นบอ เรือลำนี้มาสนุกมากๆนะครับผมเสียงดังสนั่นเลยครับผม นี่ โอ้
นี่แหละไอคอนสยาม
วันนี้บาร์ปีเตอร์จะมาอัปเดตท่าเรือไอคอนสยามนะครับผม อัปเดตนักท่องเที่ยวขึ้นเรือนะครับผม มามาแบบไม่หยุดเลยทุกคนนะ ขนาดว่าฝนตกนะครับผม นักท่องเที่ยวไม่พ้นไม่มีผลกระทบจาก ฝนตกเลยทุกคนโอ้โห มาเบิ่งเลยทุกคน ว้าว สุดยอดจริงๆครับผม ว้าวตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วทุกคน อะไรจะขนาดนี้โอ้โห นักท่องเที่ยวมาไม่หยุดเลยทุกคน โอ้โห สบายดีพี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี บาร์ปีเตอร์เด้อครับผมมาอัปเดตเส้นเก่าเส้นเคยนะครับผมอยู่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ ไปทุกคนไปรับชมเลยครับผมว้าวเห็นบ่ตอนนี้เรือกำลังจะเข้ามานะครับผม โอเค let's go โอ้โหมาแบบไม่หยุดเลยทุกคน ป้า อะไรจะขนาดนี้นะครับ โอ้โหเรือกำลังจะเข้ามานะครับผมเห็นบ่จอด จอดตรงนู้นเนาะ ถ้าเรือนี้เต็มก็จะออกไปนะครับผม นี่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม นี่ท่าเรือไอคอนสยามเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม วันนี้ตกทั้งวันเลยทุกคน โอ้โห ตอนนี้ก็เพิ่งกำลังจะลงเม็ดอีกแล้วฝนตกแต่ว่านักท่องเที่ยวยังไม่ขยับไปไหนเนาะ ยังคึกคักอยู่ที่เดิมเพื่อจะขึ้นเรือ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับทุกคน โอ้โห สุดยอดยิ่งใหญ่ ทำให้นักท่องเที่ยวสาวต่างชาติหลงรักเมืองไทย แล้วนะครับผมนะ แม้ แต่ว่าฝนตกก็ยังไม่มีผลกระทบจริงๆครับ นี่เห็นไหมพากันยืนรอเรือเนี่ยครับผมเนี่ยอันนี้ลำนี้ออกไปแล้วนะครับก็อีกเรือจะเข้ามานะครับผม สุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ถ้าบาปีเตอร์พูดผิดประการใดขออภัยนำเด้อพี่น้องครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ้าปีเตอร์ในเด้อครับผมอุ้ยอันนี้เหมือนนางงามเลยทุกคน เหมือนดาราเลยนะครับนี่นะว้าวแต่งตัวใส่หมวก สุดยอดเลยครับผม ใส่หมวกงามๆน่าจะเป็นสาวเวียดนามหรือเปล่านะเนี่ย ว้าวเห็นปะ โอ้แสดงว่ารอเรือลำนี้นะครับผม ลำเรือ ลำสมาย นะครับผม สมายริเวอร์นะครับผมนี่นะครับ สมายริเวอร์นะครับผม ว้าว นี่มีแต่ผู้งามๆนักท่องเที่ยวทุกคน อู้หู นี่ เยอะบ่ครับเยอะบ่ครับเยอะบ่ครับ เยอะบ่ฝั่งนู้นนะครับผม เต็มเลยครับนี่ว้า นี่เรือมาแล้วเห็นบ่ อ่าสุดยอดจริงๆเลยครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับผม ว้าวลงเรือแล้วทุกคนเห็นบ่ ว้าว ตอนนี้ต่อแถวลงเรือแล้วทุกคน อะไรจะขนาดนี้ทุกคนนะ นี่เห็นบ่ ตอนนี้กำลังลงเรือแล้วทุกคน เยอะมากเลยนะครับ ว้าว ฝนลงเม็ดแล้วจ้าทุกคน
Ginawa mong stand yung tiyan eh, no? Galing mo din eh, no? Ginawa ginawa sa anak ko. Oh, ginawang stand yung tiyan.
โอ้โห ต่อแถวกันเลย ยาวมากนะครับ เห็นบ่ทุกคน ถ่ายรูปกันนะครับ มา
ใช่ครับผม สวัสดีครับ โอ้โห
เอ่อเราสวัสดีต้อนรับลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับสถานีรถไฟครูยินดีต้อนรับลูกค้านะครับ
สมัยเว็บไซต์
มากันไปล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญเสนอชมนะครับเรือของเรานะครับและสนุกสนานกับพวกเราบนเรือ Smile River Bank นะครับ Good evening, ladies and gentlemen. Smile River Side Cruise come your boat tonight to show cruise along the Chao Phraya River to enjoy
เห็น บ่ทุกคน ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว
and on the both side of Chao Phraya River.
อ่าพากันต่อแถวเลยฝั่งนี้ครับ
Thai classical dance and enjoy with a smile River Bank.
โอ้
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับรายละเอียดการให้บริการในค่ำคืนนี้ของ facility ของเรือนะครับ Uh, we let you forget about the detail of the service during the facility on the boat. เนื่องจากห้องน้ำอยู่บนชั้นหนึ่งของเรือนะครับโดยจะเป็นความเป็นสารที่
นี่กลางลมเห็นบ่ทุกคนฝนตกนะครับ
อาหารบุฟเฟ่ต์เราจะเปิดให้บริการหลังจากโชว์ชุดแรกจบลงชุดสวัสดีไทยแลนด์จบลงบุฟเฟ่ต์จึงพร้อมให้บริการนะครับ ครับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ริมเรือทั้งสองฝั่งต้องระวังสิ่งของของท่านตกลงลงน้ำนะครับ และท่านที่มากับเด็กเล็กๆนะครับ นั่งที่อยู่ตรงนั้นนะครับต้องดูแล้วก็เพื่อความปลอดภัย ตามกฎหมายของประเทศไทยของเรานะครับ ห้ามนะครับ เดินขยะเศษอาหารลงแม่น้ำ
นี่สาวอินเดียทุกคนเห็นบ่ อันนี้สาวอินเดียเนาะป้าพาครอบครัวมา มาเที่ยวเมืองไทยแล้วคนโอ้โห ใส่สุดเห็นบ่ทุกคน ป้า บ่สาวอินเดีย สมาย ริเวอร์ บ่สาวอินเดียครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้า ขอบคุณพี่ๆและ เอฟ ซี ของบ่าวปีเตอร์ทุกๆท่านนะครับผม ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม อันนี้บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตนักท่องเที่ยว ท่าเรือไอคอนสยามเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ว้าวมาเบิ่งเลยทุกคน ฝนตกอยู่ครับตอนนี้นะครับ โอเคจ้า ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ โอเคจ้า